มาม่าพี่จะจะเหรอ
อะไรคะ
พี่จะจะอยู่ไหนอ่ะ
พี่จะฉายไปเรียนไงครับ
เอ๊ะแต่ มาม่าตูตาอยู่ไหน มาม่าตูตาอยู่ไหน มาม่าตูตาอยู่ไหน
อยู่ในมือหนูไงลูก
มีหนู เหรอ อย่างแก พี่จะจะไหมอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะมาจ้ะ ไม่ถูกไก่ ไม่ใช่กไก่ กกก มาจ้ะ ให้แกนี่ ยังนี่จะมามัน มาที่ใจ มามาจะไหม
ไม่ใส่ครับ
มาจะ จะตายไหม
ไม่ครับ
เจ๊